หมิง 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 อาจารย์ดุง อาจารย์ดุง เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ดุงเอง อาจารย์ดุง อาจารย์ดุง เฮ้ย เฮ้ย แล้วเสื้อผ้ามันไปไหนวะ เสื้อมันไปไหนหมดแล้ววะ
ไม่รู้พี่
หมิง เฮ้ย จำไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคน เขาจำผมไม่ได้นะ ฟัง หมิง ฟัง หมิง ข้าเอง อาจารย์ดุง จำได้เปล่า ดูดีๆ อาจารย์ดุงเนี่ย เห็นหน้าเปล่า อาจารย์ดุง จำได้เปล่า จำได้ยัง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นั่น ไอ้ ก็ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ป้าน้าอาทุกคนครับผม เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ดุงคนล่าท้าผี แล้วก็พี่ FC ด้วยครับผม และในค่ำคืนนี้คือว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า ชาวบ้านซึ่งผมกลับมาบ้านได้ 2 วันแล้วนะ กลับมาถึงปุ๊บเนี่ยต้องไปทำแนวกันไฟ แล้วก็ตอนนี้ซึ่งชาวบ้านเขามาตามผมบอกว่า ไอ้จารย์หมอผีคนนั้นอะ ซึ่งตอนนี้มันทำร้ายชาวบ้านนะ แล้วก็ตอนนี้เขาบอกให้ผมไปนะ แล้วก็ตอนนี้ซึ่งไฟก็ไหม้ฝั่งพม่าหรือว่าฝั่งนู้นอยู่นะ ไม่รู้ว่าอาจารย์หมอผีนั่นน่ะ นั่งสมาธิแล้วก็จุดเทียนจุดอะไรทำให้ไฟไหม้หรือเปล่า แต่ว่ามันน่าจะมีส่วนไอ้นี้อยู่นะ แต่ผมไม่รู้ แต่ว่าตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ถูกนะ คิดได้คำเดียวว่า ทุกวันนี้ผมตามหาไอ้ชายปริศนาห้าคนที่ทำให้สาวกะเหรี่ยงที่ต้องตาย เพราะแบบว่าเขาลงซูมมันนะทุกคน แต่ว่าผมตามหาอยู่ตอนนี้ ไม่เป็นไร ไอ้จุดนั้น ผมมาถึงจุดนี้ ผมจะเอาจุดนั้นทิ้งก่อน ตอนนี้ผมจะมาเรียกสมิงหรือว่าที่ผมเคยมาปล่อยเขาไว้ ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่หรือเปล่า หรือว่าอย่างนู้นอย่างนี้นะ ผมจะเอาไปปราบไอ้หมอผีที่อยู่ฝั่งพม่านะ ตอนนี้ผมได้ของดีจากอาจารย์ไม่พอนะ ได้ ผมจะเอาของทุกอย่างเนี่ยที่มีเนี่ย จะปราบให้หมดสิ้นแถวฝั่งพม่าไปเลย แล้วก็ประเทศไทยนี่ไม่เป็นไร ผมจะเอาฝั่งพม่าก่อนนะ ประเทศไทยนี่ยังไม่เคยเท่าไหร่นะ เอาฝั่งพม่าก่อน เพราะพม่านี่ส่วนมากชอบเล่นมนต์ดำหรือว่าอะไร ทำให้ผู้หญิงอย่างนู้นอย่างนี้หลงเสน่ห์ หรือว่าทำให้คนบ้า ทำให้เป็นนู่นเป็นนี่มั่วซั่วไปหมดนะตอนนี้ แล้วจะมีพวกผู้ชูผู้ชายเนี่ย ซึ่งแถวฝั่งพม่า ฝั่งติดชายแดนพม่ากับกะเหรี่ยงเนี่ย พูดได้คำเดียวว่ายาบูยาบ้ามีเพียบเลยทุกคน ถามว่าผมอยู่ในจุดๆนั้นผมก็เห็นหมดนะ เพราะถ้าอยู่ในประเทศไทยนี้ผมสามารถเข้าไปจับหรือว่าแจ้งจับได้เลย แต่ว่ามันอยู่ฝั่งนู้นนะ มันไม่ใช่อยู่ในเขตประเทศไทยนะ อยู่เขตพม่าเนี่ยเราสามารถทำอะไรไม่ได้ เอาอย่างนี้ แล้วในค่ำคืนนี้ผมจะไปปรับ ผมจะไปเนี่ยนะ ไปเรียกสมิงที่ผมเคยช่วยชีวิตเขาไว้ ซึ่งจะไปปรับไอ้หมอผีที่แบบว่าอย่างนู้นอย่างนี้ ไม่รู้หมอผีนั้นมันมีพิษแรงหรือเปล่านะ เอาอย่างนี้เพื่อไม่เสียเวลา เดี๋ยว ผมก็ไม่ได้มาคนเดียวทุกคน นี่มากับน้องนานเลย มาพิสูจน์ดู
สวัสดีครับ น้องนานนะครับทุกคน ก็วันนี้ก็ผมก็จะมาดูสมิงกับพี่ดูนะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอกันไหมทุกคน ไปกันยังไหม
มา โอเคทุกคน เดี๋ยว เพื่อไม่เสียเวลานะทุกคน เราไปกันดีกว่า ไป ก็ครับพี่ๆ FC ทุกคนครับ ตอนนี้ผมซึ่งจะมาดูสมิงตัวที่ผมซึ่งช่วยชีวิตแกเขาไว้นะ แต่ตอนนี้ผมต้องไอ้นี่นะ ผมจะไปฝั่งพม่านะ แต่ว่าไอ้นี้อยู่ฝั่งกะเหรี่ยงหรือว่า
ตอนนี้ผมมาดูสมิง
นี่
ดูจับรอบนี้ได้นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เราจะเจอสมิงไหมทุกคน ดูบรรยากาศด้วยทุกคน ให้มองไปด้วยนะทุกคน ไม่รู้เจอกัน
ผมจะเอาสมิงนี่นะทุกคน ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาจะจำผมได้เปล่าไม่รู้นะ ผมหายไป 2-3 วันเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ตอนเนี้ยไอ้หมอผีคนนั้นมันเริ่มออกอาละวาดใหญ่นะ อาจจะของดีเขาที่ผมทำร้ายเขา เขาอาจจะแบบได้ของดีมาจากเยอะ แต่ก็ไม่เป็นไรทุกคน เสียงอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่ เสียงดังมาจากข้างในป่า มาก็ได้ยินแต่เสียงนะ
มานี่ ทุกคน ตอนนี้ผมก็จำได้นะ เราต้องเดินเข้าออกทางไหนนะเนี่ย ถามว่าผมกลัวไหม ผมไม่กลัวนะ แต่ผมกลัวว่าเขาจะจำผมไม่ได้ เขาจะโจมตีผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แล้วก็ตอนนี้
ลอยต้นไม้ต้นนี้ก็จะมีแบบน้ำ ก็จะมี ผมจำที่นี้ได้ทุกคน ที่ผมมาจับสมิงเกาะสมิงคราวที่แล้วเนี่ย ตอนที่ผม ผมจะผมจะเรียนหนังสือในห้องก่อนนะทุกคน นี่เป็นสิ่งที่เราเคย
ส่วนสมิงตัวนี้ผมยังไม่ได้ตั้งชื่อให้เขาเลยนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่า เดี๋ยวมันก็ลำบากนะทุกคน ต้องมุดไปมุดมา
ท่านก็ไปแพ้เป็น เราก็เดินมาหาที่ไปแล้วแหละ
เออ หมิง หมิงเอ้ย หมิง อาจารย์ดุง อาจารย์ดู อาจารย์ดูแอคุณนา อาจารย์ดุงมาแล้ว ทุกคน ผมไม่รู้ว่าเขาจะอยู่ที่เดิมหรือว่านั่นหรือเปล่า เขาจะรอความหวังจากผมหรือเปล่านะ
แต่นั้นยังทำร้ายพี่แฟรงค์อยู่
รอบไหน
รอบที่พี่แฟรงค์มาพิสูจน์
อ๋อ แสดงว่าไม่คุ้น ไม่ไอเนี่ย
ใช่ ได้ เขายังจำ เขาคิดว่าพี่ดูแล้วมั้ง
ไม่เป็นไร เขาคิดว่าเป็นพี่ใช่ไหม ทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มากับน้องนานนะ ซึ่งน้องชายผมแท้ๆ นะ แต่ตอนนี้นี่นะทุกคน แล้วก็ทางก็ลำบากนะ ต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกคน รวมทั้ง
ลำบากเลย
ป้าน้าอาด้วยนะ กล้องดินก็
ดูคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดติดตามกดไลค์ให้ผมทำคลิปด้วย ผมก็
ใกล้ถึงแล้วนะทุกคน เราต้องใช้เสียงเพื่อเขาจะได้ยินเสียงผมแล้วเขาจะออกมานะ เพราะว่าเขาชอบมารบกวนเขาเยอะนะ มิสเตอร์แฟรงก์ก็มารบกวน หรือว่าบางคนก็มารบกวนนะ เออ หมิง อาจารย์ดูเองเด้อ อาจารย์ดูเฮ้ย หมิง หมิงเอ้ย
ไม่รู้สมิงอยู่ไหนทุกคน พี่ดูว่าทำมันหาสมิงมากเลย
อาจารย์ดูเฮ้ อ๋อ
พี่ดูจับเป็นบริวารเลยนะ ดูตรงนี้เลย
ได้เวลาที่ต้องเอาเองไปฝั่งพม่าแล้ว เราช่วยเองไว้อะ หมิง จำอาจารย์ดุงได้เปล่า อาจารย์ดุงเคยช่วยไว้อะ อย่ารอ อย่ารอ ทุกคน เรามาอย่างนี้เราต้องตะโกนบอกเขาด้วยนะ อุ้ย
พี่
เสียงนะ
ได้ยินเสียงนู่นเลย
เขาน่าจะจำพี่ได้ละ เสียงเขาตะโกนออกมา หมิง อยู่ใต้ห้างหรือเปล่า ทุกคน ห้างอยู่นู่นนะ เร็ว เดินมาเร็ว ดูดิ เสียงมาจากไหนวะ ฮะ อะไร เสียงอะไรนะ
เสียงคล้ายๆ สมิงพี่
เนี่ย ห้างอยู่นี่ มานี่ กลิ่นเหมือนไฟไหม้นะทุกคน
เหมือนมันน่าจะ
หมิง
ของ
อาจารย์ดุงเด้อ โอ้ย ทุกคน เจอละ เจอละ เจอละ
เจอแล้วพี่
เขาน่าจะจำผมได้นะ เดี๋ยวมานี่เร็วนั่น เขาไม่ทำร้ายนานแล้วนะ เชื่อพี่เถอะ
โอเคพี่
หมิง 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 อาจารย์ดู อาจารย์ดู เฮ้ย เฮ้ย อาจารย์ดูเอง อาจารย์ดู อาจารย์ดู เฮ้ย เฮ้ย แล้วเสื้อผ้ามันไปไหนวะ เสื้อมันไปไหนหมดเลยวะ
ไม่รู้พี่
หมิง เฮ้ย จำไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคน เขาจำผมไม่ได้นะ ฟัง หมิง ฟัง หมิง ข้าเอง อาจารย์ อาจารย์ดุง จำได้เปล่า ดูดีๆ อาจารย์ดุงเนี่ย เนี่ย เห็นหน้าเปล่า อาจารย์ดุง จำได้เปล่า
เหมือน
จำได้ยัง
ดูได้นะ เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้ลูกศิษย์ของอาจารย์เอง นึกออกเปล่า ฮะ อย่า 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 ไอ้นี่ ถึงเวลาข้าจะเรียกเองนี่ละ เองไปกับข้าไหม ไปปราบไอ้หมอผี ไปเปล่า ฮะ เร็วอะ แล้วปราบหมอผี ทุกคน ตอนนี้ผมบอกว่าไปปราบไอ้หมอผีนะ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องนั่งคุยกับเขานะ
เฮ้ย
บ้ามาวะ บ้ามาวะ อย่าไปทำ อะได้เฮ็ดด้วยอย่า เฮ็ดด้วยอย่า ทุกคน ต้องขอโทษ ไม่ทราบไอ้เบื้อเจ๊ นี่นะทุกคน ผมจะนั่งคุยกับเขานะ ในปราบหมอผีฝั่งพม่า จะไปหรือก่อน
เข้าไปคุยกับสมิงนะ
มีเนี่ย
ไปปราบหมอผีฝั่งพม่าทุกคน
จำได้ปะ เออ ดูหน่อยป่ะ เดี๋ยวน้องออบัตมีเมีย ทุกคน ถามว่าได้กินอะไรไหม เขาบอกว่าได้กินอยู่ แต่ว่าผมเคยบอกกับเขาแล้วว่าอย่าไปกินพวกเนื้อสัตว์พวกอะไรนะ พยายามให้เขาหาดื่มน้ำแล้วก็หากินพวกใบไม้หรือว่าหยวกกล้วยหรือว่ากล้วยป่านะทุกคน เพื่อว่าชิมกับเขา แล้วน้องอ้อนเนี่ย มาสู้มาซาเหรอ อ๋อ ทุกคน เขาบอกว่ามิสเตอร์แฟรงค์เคยมาถามเขาอีกรอบนะ มา ให้มาเมื่อไหร่
ชื่อเตีย
อ๋อ มาผูกทุกคน มาผูกอีกรอบนึง
เอาเชือกอาคมมาผูกไง
อ๋อ มาผูกอีกรอบนึงใช่ไหม
ใช่
ไม่เป็นไร ตอนนี้เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ดุงแล้ว เดี๋ยว อย่าตะกี้ได้มึงตามหมอ พรุ่งนี้ทุกคนพรุ่งนี้ผมจะ พาสมิงเนี่ยแต่ว่า ผมว่าเขาน่าจะทำให้กินพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรนะ เขาน่าจะกลายเป็นเหมือนคนปกตินะผมรู้สึกว่าดูกล้ามเนื้อเนี่ยผมสามารถมาคุยกับเขาใกล้ชิดได้นะทุกคนเมื่อก่อนนี้ทำร้ายผมเนี่ยแผลผมเนื้อเบื่อเลยนะตอนนี้ ไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าติดเชื้อแบบว่าเราต้องใช้แอลกอฮอล์แต่ว่าถามว่าหายยังต้องเย็บอย่าง12 เข็มนะทุกคนตอนนี้หายดีแล้วก็ทำร้ายผม ผมก็เคยทำร้ายเขา ต่างคนต่างมาทำร้ายเขานะทุกคนตอนนี้ผมก็จะไม่ทำร้ายเขาเราต้องเป็นมิตรกันให้ได้ เพื่ออยู่ในโลกใบนี้ให้ได้นะเราต้องเป็นมิตรกันนะ ปะเกตตุกุตุโกเราสามุมตามหมอ แล้วทุกคนตอนนี้ก็ผมไม่ใช่ว่าผมจะเอามาเป็นทาสหรือว่าเอามารับใช้เขานะซึ่งผมต้องเอาไปให้เขาแบบว่ารู้สึกว่าโหดร้ายแต่ก่อนผมจะไปนะผมจะไม่ให้กินพวกเนื้อสัตว์เนื้ออะไรนะ ผมจะมีน้ำแดงเนี่ยเหมือนเลือดเลยนะผมจะให้กินแล้วก็ไปปรับกับไอ้หมอผีคนนั้น ให้ขยี้หมอผีนั้นให้ หมดสิ้นแถวฝั่งพม่าไปเลยเพราะพม่านี่ได้ข่าวว่าเล่นของเนี่ย โหน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวก็ไม่เป็นไร คิดว่าเรียนเดี๋ยว พรุ่งนี้ทุกคนผมจะชวนเขาไปแต่ว่า ก่อนไปถึงว่าอีกวันสองวันโอเคแล้วตุ้นน้อยยาบ้าก่อนเนี่ย อาจารย์อาเคเนี่ย ทุกคน คำสัญญาของเราคือต้องเป็นคำสัญญานะ เพราะอะไรเพราะ โอเค
แต่มีตัวนี้ผมก็ยังเข้าใกล้ไม่ได้นะทุกคน
โอเคครับทุกคนตอนนี้ซึ่งผมได้มาอยู่ใกล้กับ
เขากลัวทำร้ายผม
ใกล้สุดเลยไม่มีใครสามารถมาทำอย่างนี้ คนที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าล่อเลียนแบบอย่างนี้นะ เขาจะสามารถทำร้ายเราได้แต่ว่า เขาแบบ อะไร บ้ามาหรอ
เสียงอะไรวะ
ไม่เป็นไร พอถึงเวลาเดียวเขาก็ต้องมาหา
เนี่ย เสียงอะไร
เสียงเหมือนระเบิดหรือวะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ ผมเดินไปดูกันไหมพี่ ไม่เสียงอะไร
เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมกับน้องนันก็อยู่นี่นะ ตอนนี้ผมได้
เฮ้ย
หมิง เดี๋ยวกลับไปกับข้านะ ไป มา มานี่ เฮเลย เฮเลย เฮ้ย เฮเลย มา เฮเลย ไป เร็วเลย เร็วเลย ตามมิงนะ นั่น เขาอยู่ข้างหลังพี่นี่ เร็ว เค ไม่ต้องรีบ บัดเร็ว เพลๆ ไป ไป เร็วนี่ ทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะพากลับไปที่แบบว่าหน้าปากทางที่ผมจะเข้ามานะ เลย เลย เอาละครับทุกคน ตอนนี้ผมไม่นึกไม่ฝันว่าอาจารย์ผมทั้งแปดคนก็เก่งทั้งแปดคนนะ แล้วก็ผมก็ โอ้โห ไม่เป็นไรทุกคน ขนำมืดๆ เฮ้ย เขามองดูเหรอ เฮ้ย เขาเจอไก่ป่า ทุกคน เจอไก่ป่าไหม ไอ้มิง ไม่ต้องจ้อง ไป ทุกคน เขาเจอไก่ป่านะ นู่นนู่นนู่น เจอไหมทุกคน อยู่ในพุ่มนู่นน่ะ ไอ้มิงมองใหญ่เลย ไปไปไป อย่าไปยุ่ง ทุกคน เขาเจอไก่ป่าแล้ว แบบ เล่นเนี่ย เล่นเนี่ย เก๊กเล่น เล่นเนี่ย โอ้
เขาไม่ได้มีตัวเดียวนะ มีหลายตัวเหมือนกัน
เอาละครับทุกคน เพราะว่าสมิงเขารอผมนะ เขากลัวว่าผมจะมาหลอกฆ่าหรือเปล่า แต่ว่าเพราะว่าเราเคยสาบานกันแล้ว เราจะไม่ทำร้ายกัน เล็กๆ เลยนี่ ทุกคน ทางไหนผมก็จำไม่ได้นะ อ๋อ ไอ้มิงเคยเดินฝั่งนู้นนะทุกคน แต่ว่ามันรก เราต้องเดินฝั่งนี้นะ มิง ทางนี้ เดินขึ้นมาฝั่งนี้ เพราะ เลย เลย เลยละ โอ้ เขาวิ่งไวมากเลย โอ้ย
วิ่งไวมาก
เฮ้ย หายไปแล้ว เห็นไหม เขาน่าจะไปรอเรานู่นน่ะ เพราะถิ่นของเขาอยู่แล้วทุกคน นู่นนู่น เขามองอะไรวะ เขามองดูอะไร อ๋อ นกนี่หว่า ทุกคนเจอนกไหม นกตัวนิดเดียว นู่นนู่นนู่น แสดงว่าไอ้มิงเห็นนกนะ เขาจ้องใหญ่เลยดู
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โอ้ย นู่นนู่น ทุกคนเจอไหม นั่นน่ะ เฮ้ย
อย่า อย่า
มาป่ะ มาป่ะ มา มิง มาป่ะ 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 ทุกคน กี่ชุดนี่ก่อน
นี่นะทุกคน ตามที่
ทุกคนก่อนที่จะออกจาก
ผมเคย
ตรงนี้ได้ก็โอ้โหไกลเหมือนกันนะ
ทำร้ายผมรอบหนึ่งแล้ว
เฮ้ย กินเลย
ดีนะที่ผมมาแล้วผมไม่โดนสมิงทำร้ายเลย
โอเค
ได้มาทำรถกระสุนด้วย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันได้กลิ่นแล้ววะ มานี่มานี่เฮ้ยกี้เฮ้ยกี้กี้กี้ กี้ ไอ้นั่น เอามาด่วนเลย เพราะมันได้กลิ่นพวกนกหรือว่าไก่ปูไก่ป่าเนี่ย กินเลย เดี๋ยว ทุกคน นี่นะ ตอนนี้ก็ถึงหน้าปากทางแล้ว
ใช่ทุกคน นี่ทุกคน
หมิง เดี๋ยวเอง รอข้าอยู่ตรงนี้ น้องอุคอยอย่าแพ้อ๋อ เคโกเคโกคอยอย่าแต่อ้วนนะอ๋อน้องอุแพ้อ๋อบิดอนนะปะไม่ต้องกินพวกนกพวกอะไรนะเดี๋ยว พรุ่งนี้จะให้น้องๆเขาเนี่ยเอาพวกกล้วยหรือว่าพวกอะไร หยกกล้วยหรือว่าอะไรกินก่อนแล้วก็ข้าวเนี่ยฝึกกินไว้ก่อน มีน้องอ้อมมีอ้อมมึงมันตาชัว เคโกข้อพรุ่งนี้มื้อลืนอย่าแต่กวนอ่ะหมอ ไปปรับไอ้หมอเพนนั่นน่ะอยากเป็นคนดีไม่ใช่เหรอ แน่ดอกแก๊เป็นโยกีป่ะ ข้าดูแล้ว ข้าได้กลิ่นอะไรสักอย่างนะทุกคน
นกหรือเปล่าไม่นกเขาใส่ป่า
เดี๋ยว พรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ มื้อลืนจะมาเรียกนะไปปรับไอ้สมิงเอ้ยไปปรับไอ้เนี่ยอาจารย์ฝั่งพม่าไปนะ โอเค ทุกคนผมจะให้กินในนี้ก่อนนะแต่ว่าผมจะมาให้ พี่ๆ FC หรือว่าเพื่อนป้านาอาเห็นนะ มา บอยบอยบอย
คนเหมือนมันจะมีเข้าป่าไปแล้ว
ไป
แล้วตอนนี้มันก็มีเข้าป่าไปที่เรียบร้อยเลย
นั้นกลับมานี่ก่อน
อะไรนะพี่ ทุกคนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะทุกคน
ก็เอาเลยครับผมทุกคน รวมทั้งพี่ๆ FC หรือว่าป้านะทุกคนด้วยครับผมตอนนี้ซึ่ง ผมก็โหยังกับร้อนอะไร หรือว่าจะมีอาจารย์อะไรสักอย่างทำให้ผม อย่างกับเหงื่อผมแตกเลยทุกคน และข้างหลังผมเนี่ย อย่างกับมีอะไรเลยหมดเลยนะ และในค่ำคืนนี้ทุกคนซึ่ง ผม มาดูสมิงตัวที่ผมเคยช่วยชีวิตไว้แล้วก็ เขาซึ่ง ใช้จิตสัมผัสกับผมบอกว่ามีแต่ฝันเคยมาทำร้ายเขา หรือว่าล่าสุดนี้นะ จะให้พวกที่มีอาคมหรือว่าน้องลงอะไรมาผูกกับเชือกอาคมของเขาอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ว่าเขาจะฤทธิ์เขาไม่ค่อยร้ายแรงนะ ผมก็เคยบอกกับเขาว่าอย่าไปทำร้ายเขา ถ้าเอาอย่างนี้ดีกว่าทุกคน ในค่ำคืนนี้นะ ผมจะอีก 2 วันนะทุกคน เพราะหลังจากคืนนี้คือผมไม่กล้าพากลับไปที่บ้านนะ เพื่อจะทำร้ายเด็กหรือว่าอะไรนะ ผมกลับมาไว้หน้าปากซอยเนี่ย เพื่อที่ว่าพรุ่งเนี้ยผมจะมาแต่เช้าแล้วก็จะมาชวนเนี่ยไอ้หมิงเนี่ย มาชวนไอ้หมิงเนี่ยนะ ซึ่งไปฝั่งพม่าแล้วก็ไปปราบไอ้หมอผีนะทุกคน เราต้องเอาให้อยู่เลย เพราะถ้าเกิดว่าเอาอยู่ปุ๊บเนี่ย สมิงตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามาช่วยผมได้ปุ๊บอย่างนี้นะ แต่ว่าอาจารย์ผมเคยบอกแล้ว เขาเป็นคนเมื่อก่อนเป็นคนธรรมดาเหมือนเราเนี่ย เขาบ้าฤทธิ์หรือว่าเล่นคูเล่นของอย่างนู้นอย่างนี้ ของเข้าตัวอย่างกับชอบกินแต่ของดิบๆอย่างนู้นอย่างนี้ อย่างกับกลายเป็นเหมือนสมิง แต่ก็ไม่ใช่สมิงนะ ถ้าเป็นสมิงจริงนะทุกคน น่าจะเป็นกายได้แล้ว แต่ยังกับเป็นอะไรไม่เป็นแหละ ผมว่าถ้าเป็นกายได้นอกจากพระจันทร์เต็มดวงเท่านั้นแหละ หรือว่าพระจันทร์แดงเท่านั้นถึงจะแปลงร่างกลายเป็นเสือเป็นตัวเป็นได้นะ แต่ตอนนี้ที่เป็นร่างไม่ได้คือว่าฤทธิ์ของเขายังไม่เยอะ ยังไม่ได้กินหัวใจหรือว่าคนเด็ก หรือว่าผมศึกษากับพวกหมอของผมหมดแล้วนะ อาจารย์ของผมเนี่ย คือว่าต้องกินหัวใจเนี่ย หญิงบริสุทธิ์เนี่ยอย่างน้อยต้องได้ 7 ถึง 9 คนนะ พวกหัวใจหญิงบริสุทธิ์นะทุกคนน่าจะรู้นะ หญิงบริสุทธิ์คือไม่เคยผ่านผู้ชายมานะ 7 ถึง 9 คนเนี่ย ถึงเขาจะมีฤทธิ์หรือว่าหายตัวได้อย่างนี้ เอานี้ทุกคนในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกคนกันนะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปหน้าเลย ไปปราบหมอผีฝั่งพม่าดีกว่า ค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อนครับผม และผมก็มากับน้องนันนะ นี่น้องนันก็อยู่นี่ น้องนันก็ได้เจอตัวเป็นแล้วทุกคน
ครับผม
จะเข้ามาทำร้ายน้องนันก็ไม่มานะ โอเค และในค่ำคืนนี้เราต้องขอลาพี่ FC ทุกคนก่อนครับผม
ครับผม
อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์ดุงคนล่าท้าผีกับน้องนันท้าพิสูจน์ด้วยนะทุกคน น้องนันตอนนี้เขาเริ่มแบบว่าใจเขากล้าแล้วนะ เข้ามากับผมเนี่ย ผม
ครับ
จะให้วิชาเขาอีกเยอะ แต่ว่า
ครับผม
น้องอาจจะอายุน้อยอยู่ หุย ไม่เป็นไร สมิง เสียงอะไร
เสียงยุงพี่
อ๋อ ยุง อันนี้ทุกคนครับ ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาพี่ๆ FC ทุกคนก่อนครับผม นอนหลับฝันดีนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า น่าจะเดือดนะ ระหว่างหมอผีกับสมิงของผม แล้วก็อาจารย์ที่ให้ของมา ผมจะเอามาใช้หมดเลย จะลองดูให้หมดเลยนะ ในค่ำคืนนี้ต้องขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ